สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ทันใจ Wash and Dry สาขาพิษณุโลกมนเรศวรนะคะเดิมทีเลยนะคะ หอพักสุภาพรมีเครื่องซักผ้าที่เป็น home use อยู่แล้ว แต่ด้วยความที่อยากให้ลูกค้าภายนอกได้ลองใช้บริการเครื่องซักผ้าที่ซักสะอาด แล้วก็ฟรีน้ำยา แถมยังอบแล้วก็แห้งด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เกิดร้านสะดวกซักทันใจขึ้นมาค่ะ ซึ่งสาขานี้นะคะน้ำยาให้ฟรีด้วยเหมือนกันค่ะ น้ำยาที่ฟรีเนี่ยจะเป็นน้ำยาซักผ้าแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มซึ่งตอบโจทย์กับเด็กที่เป็นเด็กนักศึกษาเด็กนักศึกษาเนี่ยเขาก็มีbudget ค่อนข้างน้อย ตรงนี้ค่ะการที่เราฟรีให้เขาเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็ประหยัดเงินด้วยค่ะ ในส่วนของเรื่องเครื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักหรือว่าเครื่องอบ เราก็มีบริการติดตั้งให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ระบบน้ำนะคะ ระบบไฟ ระบบแก๊ส ระบบฐานแท่นเครื่อง พวกนี้ค่ะทุกอย่างเราจัดการให้ค่ะ เรามีทีมช่างที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปี ดังนั้นตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ส่วนของเรื่องงานตกแต่งนะคะ ทันใจเองเนี่ยก็จัดการให้จบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น artwork ต่างๆ ภายในร้าน ซึ่งแต่ละหน้างานเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันค่ะ จะแตกต่างกันออกไป ตามขนาด layout ของร้านนะคะ ซึ่ง built-in เหมือนกันค่ะ เราก็จะดูตามความเหมาะสมของขนาดพื้นที่นะคะ เรื่องของไฟส่องสว่างต่างๆ ภายในร้าน เราก็จัดการให้ครบจบเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะจะอยู่ที่ 1.29 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้รวมตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่ก่อสร้างไปจนเปิดร้านได้เลยในส่วนของเรื่องโปรโมชั่นคาดว่าทุกคนกำลังรอฟังอยู่ สาขาแรกของจังหวัดมีส่วนลดพิเศษให้นะคะ มูลค่ามากกว่า 300,000 บาท ที่ไม่ใช่สาขาแรกของจังหวัด เราก็มีส่วนลดให้เช่นกันค่ะ คนที่สนใจแฟรนไชส์นะคะ ก็สามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ